รถเนี่ยสามารถเอามาจอดข้างหน้าร้านได้เลย
สู้ไม่ไหวเหมือนสู้
ถ้าเกิดนั้นก็การเดิน ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมวันนี้พาทุกท่านเดินทางมาที่ ตลาดสี่มุมเมืองนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับผมมาดูร้านทุเรียนขายส่งนะครับเป็นร้านกบฝนนะครับตรงนี้ผมได้ดูในข่าวมานะครับข่าวสารนะครับเพื่อนๆบอกลองมาดูให้หน่อยที่ตลาดมหานาคนะครับ วันนี้ผมเดินทางเข้ามาถึงร้านแล้วนะครับ ก็พอมีของอยู่นะครับที่นี่ ร้านกบฝนที่ ตลาดมหานาคนะครับ นะครับมาในช่วงเย็นๆนะครับ โอ้ สวัสดีครับร้านกบฝน
ครับผม
ผมมาตาม กบฝนทุเรียนนะครับ
หมอนทองระยองแท้
ระยองแท้ๆเลยนะครับ
ครับผม
ขายส่งใช่ไหมครับสวัสดีครับเจ๊ครับ โอ้นะครับ อ่ะ
ขายลุงคะแนนหนึ่งเจ๊
ปิด
ขายแล้วแนนหนึ่งนี่ เดี๋ยวไปซื้อ
ก็มีนะครับเป็นหมอนทองระยองนะครับ
ไอ้เฮียไปรับหน้าให้แล้ว ซื้อมาให้ใหม่
ร้านปิดกี่โมงครับเนี่ย4 ทุ่มนะครับ
ครับผม
ครับคนไหนเจ๊กบอะครับ
ตรงนู้นนะครับ
อ๋อนั่นคือเจ๊กบฝนทุเรียนนะครับสวัสดีครับผม ดูตามเพจมาเลยนะครับนะวันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับที่ตลาดมหานาคนะครับไม่ว่าจะเป็น ตลาดผลไม้อื่นๆนะครับวันนี้ขอบุกมาที่ ร้านนะครับวันนี้ก็จะมีพันธุ์อะไรบ้างครับวันนี้
มีหมอนทองแล้วก็พวงมณีครับ
หมอน <laughs> นะครับ พวงมณีก็ส่งอยู่ที่160นะครับส่วนเป็นหมอนทองเจ๊ลูกใหญ่ๆนั้นขายยังไงอ่ะ
อันนี้ก็ขาย260เหมือนกันค่ะ
ขายส่ง 160เหมือนกันนะครับ กิโลครับลูกนี้ประมาณ6โล
ไม่นะ
ถึงไหม เดี๋ยวผมมาเดินดูสักครู่นะครับตรงนี้จะเป็นขายส่งนะครับเป็นเข่ง หนึ่งอ่ะก็จะมี ประมาณ50โลขึ้นนะครับในการขายส่งนะครับที่นี่นะครับลองเข้ามารถสามารถที่จะวิ่งเข้ามาได้นะครับใครที่อยู่ใกล้นะครับวันนี้มาช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูหน่อยว่าตอนนี้มีของอยู่นะครับ มีของอยู่นะครับผมเข้าไปดูได้นะครับที่เพจนะครับผม นะครับ50กิโลขึ้นไปนะครับพวงมณีก็ขายส่งอยู่ที่160นะครับ เจ๊ก็โอเคนะครับใจดีมากนะครับเจ๊กบนะครับ รถเนี่ยสามารถเอามาจอดข้างหน้าร้านได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้รถเข้ามาได้นะครับหลายคนมีความกังวลนะครับว่าเข้ามาแล้วนะครับจะไปจอดรถที่ไหนนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับสามารถขี่เข้ามานะครับจอดที่หน้าร้านได้เลยนะครับร้าน กบฝนนะครับผม นะครับนี่เป็นทุเรียนนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยากจะเข้ามาไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับถึงจันทบุรีระยองนะครับมาที่ตลาดมหานาคนะครับก็มีของอยู่ในช่วงนี้นะครับผม อันนี้มีสามารถที่จะเอาไปขายได้เลยไหมครับหรือว่าต้องรอ
ต้องรอ
วันนี้ยัง
วันนี้ยังนะครับ
วันนี้ขายสุกขายหมดแล้ว
สุกขายหมดแล้วนะครับ ต้องรอสักประมาณกี่วันถึงจะสุก
พรุ่งนี้หรือว่ามื้อลืนครับ
พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนะครับ50 กิโลขึ้นไปนะครับสำหรับราคาส่งนะครับอยู่ที่ร้อยเท่าไหร่นะราคาส่ง
160 ครับผม
160หมอนทองนะ
ครับผม
แล้วพวงมณี
พวงวันนี้ก็เหมือนกันครับ
ก็160นะครับที่ร้าน เจ๊กบนะครับตลาดมหานาคครับผมนะครับ ก็มาแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับตลาดมหานาคนะครับสามารถจอดรถข้างหน้าได้เลยนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางรถสามารถวิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็ จอดหน้าร้านได้เลยนะครับก็จะมีพนักงานนะครับที่จะ ยกขึ้นรถให้ท่านเลยนะครับผมเนี่ยโดยเจ๊นะครับเจ๊นั่งอยู่ข้างในนะครับผมก็ลองดูนะครับวันนี้มาให้แล้วขอบคุณทุกท่านนะครับผม เจ๊มีแบบสุกเลยไหม
วันนี้ไม่มีแล้วค่ะขายหมดเลย
วันนี้ไม่มีแล้วนะครับขายหมดแล้วนะ
ค่ะ
นะครับ ก็ประมาณนั้น 2-3 วัน
เรากินทุกวันค่ะแต่ว่าบางวันก็หมดเร็วอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
สุกขายหน้าร้านทุกวัน
โอเคนะครับเจ๊ใจดีมากเลยนะครับที่ร้านเจ๊กบ
100ลบกับ 15,500 5,500 นะคะ ลุงก็หลานหลวง12
ร้านหลวง12นะครับ
ใช่ค่ะถ้าทางเนี้ยก็หลวงซอย4
หรือเข้าไปติดตามเพจเลยใช่ไหมครับโทรมาตามเบอร์ได้เลยนะ คืนนี้ก็จะมีของเข้าอีกนะครับตามที่ พื้นที่เลยนะครับหรือใครเข้าไปดูตามเพจก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามนะครับผม
ได้ค่ะ
รถสามารถจอดได้นะครับหน้าร้านนะครับผม
เข้ามาเลยครับ
จอดแล้วหยุดไว้เลยค่ะ
ใช่จอดแล้วหยุดไว้เลยไม่ต้องหาที่จอดครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องหาที่จอด
ก็มีลูกค้านะครับเข้ามาเรื่อยๆที่นี่เปิดตลอด24ไหม
อ๋อตรงนี้ไม่ได้ค่ะเขาไม่ให้เข้า สะพาน
ป้าครับเปิด 10 โมงปิด 5 ทุ่มครับ
เปิด 10 โมงปิด 5 ทุ่มนะครับร้านทุเรียนร้านนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับตามเวลาเปิด 10 โมงปิด 5 ทุ่มนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอย่างอื่นให้ดูก่อนนะครับ
แตงโมกับทุเรียนร้านเดียวกันนะครับร้านเดียวกัน
ได้
ก็
ครับ
ค่ะจะจอด
แตงโมกับทุเรียนร้านเดียวกันนะครับก็ราคาส่งก็ตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ
เนี่ยค่ะมาทางนี้ก็ได้ ลุงเก็บแล้วนะ15,500ของลุงเนี่ย
เอาสักวันเสาร์ได้ไหม
วันเสาร์ได้ค่ะ
เอาสักวันเสาร์
ค่ะวันเสาร์ในเข่งดำ
เดี๋ยวสั่งไปบ้านหน่อยเอาไปวันเสาร์
กินวันเสาร์ กินวันเสาร์ วันนี้พรุ่งนี้ศุกร์
ครับมันยังดิบอยู่ครับผม
ค่ะ พี่เอาสวยๆเลยไหมคะพรุ่งนี้สวยค่ะ
ครับผม เอา
ค่ะไม่ต้องไปแกะเองนะคะ
กี่ลูก เอา2 ลูกได้แกะเองไม่เป็นไร
ค่ะ
เพราะว่ามันยังไม่สุกตอนนี้ต้องรอ
แกะวันเสาร์อะค่ะ
แกะวันเสาร์
ถ้าแก่ก่อนมันจะไม่สุก
ครับ
2,100 บาทไทย
พี่เรียกอะไรนะครับนี่ก็ได้
ก็ลูกค้าลอง วันเสาร์นะคะ ถ้า test นะคะกรีดสามเหลี่ยมดูก่อนแล้วเราก็เอานิ้วแตะดูว่าเรากินเนื้อไหน
อืม
ถ้าว่ากรอบนอกนุ่มในเรากินได้เราก็เอาพูนั้นออกมากิน ถ้าเราว่ามันแข็งไปลูกค้าก็ทานเย็นได้
ครับ
โอ้ลูกนี้กลมบล็อกเลยอะ เอาลูกยาวๆดีกว่าไหม น้อยเอาลูกนี้ดีกว่า
มาทางนี้ก็ได้
ลูกยาวนะคะลองเทสดูก่อน
ครับผม
ทานนะคะ
ลงทางไปละ
รถจอดไกลนะ จอดนู่นเลยตลาด <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวหิ้วไป
ตลาดเดี๋ยวให้น้องขับมอเตอร์ไซค์ไปไว้ตรงรถให้ไหมคะ
ได้
1,540ค่ะ
ครับผมเนี่ย2ลูกนี้ 1,540
นี่เอาแตงโมคือก่อนมันน้ำทุเรียนสิปั๊บเอาแตงโม
ลูกใหญ่ๆเลยค่ะห่อเลยค่ะ
ลูกใหญ่ๆ
ได้ค่ะ
โอเค
จอดเลยครับไม่ต้อง จอดตรงนี้
เนี่ยลูกค้าก็เริ่มเข้ามานะครับลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
จอดเลยค่ะ ไม่ต้องแอบจอดเลยน้อยน้อยเอขึ้นเลย เดี๋ยวขอขึ้นของแป๊บ
ที่นี่ตลาดมหานาคนะครับนี่ก็จะมีลูกค้าสั่งไว้นะครับ
เขามัดจำไว้100
อ๋อโอเคขึ้นแล้วมัดจำเอง
ไม่รู้เขาอ่ะลุงอ่ะ
ไป
อันนั้นแหละอ่ะให้เขาเก็บของมือไว้
อ๋อลูกค้ามารับของไปขาย นะครับก็เรื่อยๆนะครับผม
เบาๆนะ
ถ้าเกิดนั้นก็การจราจรก็จะ ติดขัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าสามารถจอดรับของได้นะครับที่หน้าร้านเลย
เดี๋ยวลงก่อนลูกพี่
ก็จะมีพนักงานคอยขึ้นของให้นะครับพร้อมเรียบร้อย
วันพรุ่งนี้ใช่ไหม ลองเทสดูก่อนนะคะ
เอาสั่งอะไรเนาะ
เวลาทานนะคะ ถ้าเราหมายถึงว่าบางทีเราไม่รู้ลูกค้าอยากกิน
1,540
ว่าเราไปสักภูนึงสำเร็จแล้วเราแตะดูว่าเราชอบไหมยังไงหรือว่าออกทั้งภูแล้วลองทานก่อนก็ได้ 1,050ใช่ไหมคะ 1,050
วันนี้สั่งปีกนะครับสั่งปีกไป2ลูกนะครับ 1,540 บาทนะครับไว้ทานวันเสาร์
พี่เอลุงแล้วลืมมันนะบอ มานี่มาพี่
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ yutthapong Chanal นะครับ
เกรงใจไม่ให้อะไรหรอก
อะไรนี่เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับในตลาดตอนกลางคืนนะครับผม ช่วงประมาณสัก2 ทุ่มนะครับที่นี่ก็จะมีร้านค้าเปิดอยู่นะครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับจับกลุ่มคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะเป็นเงาะชมพู่นะครับแล้วก็ผลไม้อื่นๆนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะพาเดินดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับไป เดินดูนะครับวันนี้ไม่ได้เดินคนเดียวนะครับผม <laughs> แตงโมก็อยู่ที่70 บาท80 บาทนะครับตาม ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเนี่ยมะม่วงนะครับ มะม่วงก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มะม่วงสวยๆ มหาชนกโลละ20นะครับดอกไม้แรดแก่โลละ25นะครับโลละ15 บาทแก้วขมิ้นนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม เย็นๆก็จะมีพ่อแม่พี่น้องนะครับมา
แซวเล่นหรือเขาไม่ถูก
ซื้อผลไม้กินนะครับที่นี่ขายส่งนะครับขายส่งขายปลีกก็ขายนะครับที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเงาะนะครับเงาะจันทบุรีโลละ45นะครับ2 โล 80นะครับ ตรงนี้ก็มี เยอะแยะมากมายนะครับลองเข้ามาดูนะครับนี่คือบรรยากาศครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับyutthapong Chanal นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับมีแต่ความสุขนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ